สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
ถอกได้เนี่ยฮะ
อะไรคุณจะเป็นอะไรวันนี้มันไม่ล่าเริงเลยเพราะอะไรเพราะแขกรับเชิญวันนี้หรือเปล่า
อะไร ใช่ไงเขามาดักกระทืบผมไม่ปลอดภัยแล้ว
ไม่มึงเอาไปเล่นงานเขา
แล้วเวลามึงเล่นงานกูอะ
เอาเชิญดีกว่า CIO B Hero
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม CEO B Hero ครับผมโอ้โห
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาล้วงลึกว่าเขาเนี่ยทำอะไรมาบ้างมีชีวิตอยู่ได้ยังไงแบบนี้
เออ อ่า เออ
ทำงานภาษาอะไรมองแต่กล้อง
เออ
ก่อนที่จะไปดูพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
อย่าลืมไปซื้อด้วยอย่าลืมไปซื้อ
สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการฮะวันนี้เราจะมาถาม CEO มีฮีโร่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนเลวจริงไหม
เริ่มต้นจากคำถามแรกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวัด
คือต้องบอกก่อนว่า
เอาง่ายคือว่าก๊อปหนังหมาหรือเปล่าเอาจริงๆ
ไม่
เอออ่ะ
ก๊อปหนังหมาหรือเปล่า
จริงเรื่องนี้ไม่จริงครับเรื่องนี้ไม่จริง
แล้วรักหนังหมาไหมรักไหม
รักมากรักมาก
เออโอเค
ถ้าเกิดรักเนี่ยพูดเขาว่ามันยั่วมันย้ำมันยั่วเราหน่อย
คือมันยั่วมันเย้ามันยวนเราเนี่ยยับยั้งชั่งใจไม่ได้
โอเค เขาเรียกว่าเล่นมุกบ่อยมากตอนที่เราไปพักที่บ้านน้องเขา
ใช่ เออ
มุกนี่ปล่อยกันมารัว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 คุณแจ๊ดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณมอสแม่งไม่หาเลยขำขอวิธีแล้วกัน
ฮะ เออ บอกไม่ฮาไง
ไม่หาทำตาแข็งด้วย
เออ
ทำตาแข็งยังไงเดี๋ยว
ตาเกี้ยวกัด
ตอนโกรธละโกรธมากโกรธมากกว่านี้ตาแข็งกล้าเป็นไง
เอาแข็งกร้าวตาโมโห
เออ
ตากุ้งยิง
ผมว่าคุณมอสดูตลกสมัยเก่า เนี่ย
ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวเต็มๆของน้องเวฟเนี่ยเอาง่ายคือชื่ออะไรเวฟหรือตุ้ย
อ่า
ชื่อเวฟครับชื่อเวฟจริง
แล้วตุ้ยมาจากไหน
เรื่องเป็นอย่างนี้คือผมเนี่ยชื่อเวฟใช่ไหมแต่มันมีน้องมาร์กเนี่ยเขามองเห็นผมตั้งแต่วันที่เจอครั้งแรกพี่คนเนี้ยหน้าต้องชื่อตุ้ยแน่ๆเขาเดินไปถามทุกคนเลยนะเขาไปเจอกันเขาบอกเนี่ยชื่อเวฟนะไม่จริงพี่ต้องชื่อตุ้ย บอกว่าทำไมหน้าพี่แม่งตุ้ยตุ้ยนุ้ยอะไรเงี้ยแบบแก้มผมเยอะไง
อ๋อ อ๋อ
มันก็เดินไปถามทุกคนเลยในงานแปลงร่างว่าแบบเนี่ยให้ถ่ายว่าคนนี้เขาชื่อตุ้ยไหมทุกคนตอบกัน
อ่า มา
90% ว่าชื่อตุ้ย
อืม อ่า
อ๋อ
แล้วมันก็เรียกตามกัน
แต่ได้ข่าวว่าน้องเวฟเนี่ยตอนเด็ก10
โอเค
ขวบเนี่ยเคยประสบการณ์ติดยามาก่อน
เรื่องนี้ผมไม่บอกใครเลยนะคุณรู้ได้ยังไง
เฮ้ยพี่มีสาย
คือ ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าผมเนี่ยจะยืนอยู่หน้าหมู่บ้านทุกวัน
อ่ายังไง
ผมจะไปรอรับยารอรับ
เด็ก10 ขวบรอรับยาทุกคนนะอย่าทำตามนะ
อย่า
เออ
เอายังไงอันนี้เป็นวิทยาทาน
ทำตามอย่าทำตามอันนี้อันตรายมากคือแบบว่าตอนแบบผมเลิกเรียนบ่าย 2 โมงนะปั่นจักรยานนะโอ้ยปั่นจักรยานไปยืนรอหน้าบ้านจะมีคนมาส่งยาละผมมาแบบ
มา
ป้า
อ่ะ
รับยาหน่อย
ไม่เอายาคูนะ
นี่คุณพูดอย่างนี้
อ่า
ผมนี่ต้องเปลี่ยนละ
ต้องเปลี่ยนแล้วใช่
ต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าคุณดักมาอย่างนี้
คุณก็บอกแล้วผมไม่มีเสพยาผมก็บอกไปเลย
ผมไม่ได้เสพยาผมแค่ติดยาคูตอนเด็กๆผมถ่ายไม่ค่อยออก
คือชอบมากสาวยาคู
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คุณนึกภาพเหมือนคุณทำกับแม่คุณ ไม่ไหวจริงๆ
เป็นเรื่องลื่นแปลว่าอะไรโอ้โห
มันเป็นคำศัพท์ที่แบบว่าเราประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้มันดูไม่หยาบคายไม่ส่อไปทางเพศชัดเจน
ครับ
มันจะเป็นว่า
ไปซื้อกิน
ไปซื้อกินหรือเขาเรียก
ไม่การปฏิสนธิ
เขาเรียกว่าการโจ้ยคะเนียงเมี่ยงปลา
โอเค
บางคนอื่นมันเอ้ยอะไรของมึงวะแล้วเราบอกเราไปลื่นมา
อ๋อ
พอมันเป็นศัพท์แบบนี้ปุ๊บบอกคนอื่นลื่นเฮ้ยมึงลื่นอะไรอ่ะเขาแบบอ๋อเอ้ยพื้นลื่นเราเดินแล้วลื่นคนอื่นก็จะอ๋อไม่มีอะไรแต่แบบในวงในคือรู้แล้วเราไปลื่น
อ๋อใช่ใช่ แต่คนดูบอกพี่ใช้คำว่าเย็ดเหมือนเดิมดีกว่า
อันนี้หยาบคาย
หยาบคาย
คำหยาบไง
มันจะมีคำว่าตุ๊ดใช่เซนเซอร์นะ
ว่าคุณบอสอ่ะแม่งพูดคำว่าเย็ดเย็ด
คุณบอสเนี่ยพูดทั้งคลิปผมเนี่ยดูอ่ะแบบ ไอ้เย็บแม่อะไรเงี้ยที่บ้านผมเย็บแม่ไม่ได้ ตอนเด็กๆเนี่ยผมโดนตีปากเลยนะ
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าตูนตีปากไงเธอสาธิตคุณแจ๊ดเดี๋ยวไอ้นี่เป็นน้องเวฟใช้ต้องใช้เขาใช้อะไรตีใช้มีดตีไหม
เอามา
เย็บแม่ ไอ้
เดี๋ยวก่อนทุกคนกูยังไม่นับ3 2 1เลย เดี๋ยวพร้อมกันนะเด็กไม่ดีต้องโดนแบบนี้นะเอาพร้อมกันนะ3 2 1อ่ะทุกคนไปรวน
เย็ดแม่ไอ้
เนี่ยนะ
คนดูเขาก็รู้ว่ามึงเฟก ตีไม่แรงไงน้องเวฟ
โอเคท่านผู้ชมรอบนี้รอบสุดท้าย
3 2 1มาตี
คนมันจะไม่หาเลย มึงมาโดนบ้างไหมสัตว์
น้องเวฟนี่ได้ข่าวว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง B Hero Production ที่ถึงก่อตั้งขึ้นมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปสมัยแบบ5 ปีก่อนผมเนี่ยได้ไป ร่วมกิจกรรมงานแปลงร่างที่ MBK ลาน MBK เลยลานใหญ่ๆเป็นน้องมาร์กเนี่ยแหละเป็นคนจัดยังไม่รู้จักน้องมาร์กเลยตอนนั้นผมไปเจอแล้วผมก็ไปถ่ายคลิปกับเขาแล้วผมก็บอกน้องว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะซุ่มทำงานเขาเรียกว่าชื่อ Great Henshin Project ก่อน เป็นเหมือนแบบเราทำคลิปแปลงร่างใส่เอฟเฟกต์ให้มันดูเท่เพราะว่าในไทยไม่ค่อยมีคนทำไอเราก็บอกน้องมาร์คว่าเอ้ยเรามาทำ production ด้วยกันไหม
ครับ
น้องก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากแบบแปลงร่างเท่ๆ
เขาเสียงนี้จริงอ่ะ
เสียงน้องมาร์คจะเป็นอย่างนี้ผมอยากเลยอ่ะผมอยากแปลงร่างเท่ๆอ่ะพี่ผมทำ CG ไม่เป็นอ่ะพี่ผมอยากให้มีคนทำ CG ได้เพราะว่าอะไรไปเกณฑ์พ่ายพลมา มาเปิด production ทำคลิปทำ content แนวแปลงร่างเท่ๆจนทุกวันนี้ยังคบกันอยู่แต่ก็มีแบบว่ามีทะเลาะกันบ้างมีการ
มีงอนไหมมีงอนไหม
มีงอน
แบบว่าแบบมีเล่นชู้มีไหม
โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยอันนี้
เรื่องใหญ่เลย
อันนี้เขาเรียกว่ามันจะไปอีกมหากาพย์หนึ่ง
อีกกาบหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้นี่คือส่วนของนางมักอันนี้คือบีโร่ก่อน
ยังไง
ได้ข่าวบีโร่นี่เขาเรียกว่าสร้างตัวละครมาเยอะมากและมีแบบข่าวเช้าอะไรเต็มไปหมดเลย
ข่าวเช้านี่เยอะจริงๆเวลาผมเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยนะจะแบบมีปาปารัสซี่แอบถ่าย
เอาอันนี้จริงจังจริงจัง
มีปาปารัสซี่หรอแอบถ่าย
จริงเหรอปาปารัสซี่อ่ะเนี่ยทุกคนจำไว้นะคนนี้เขาไม่ธรรมดาเขาดังมากนะปาปารัสซี่เดินถ่าย
จริง ดังมากดังจริง
โปรเจกต์วาคืออะไร
มันคือแบบว่าเป็นอีก mission หนึ่งของ B Hero Production เลยเพราะว่าคำว่า B Hero นะคืออยากเป็นฮีโร่ไงเราก็ต้องแบบสร้างฮีโร่ตัวเองขึ้นมาไงพอเราสร้างฮีโร่ของตัวเองขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบอยากผลักดันให้มันแบบว่าเป็น iconic ของ production เราเน้นสร้างเนื้อหาที่แบบว่าดูไม่เบื่อแล้วก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแบบจำเยอะ
ลื่นไหม
ลื่น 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 <laughs> ลื่นจริงแนะนำนะครับ ใช้เจล
แล้วเอาจริงแล้วว้าเนี่ยก๊อปหนังหมาเปล่าเอาจริง
ไม่จริงไม่จริง
ทำไมไม่จริงอ่ะเขาก็ดูเขารู้ว่าก๊อป
เอาจริงก็คือว่าเราอ่ะคือกำลังจะแบบ kick off ออกไปก่อนหนังหมาอีกที่ด้วยความที่เรายังติดเรื่องดีไซน์ติดในเรื่อง concept เราก็เลยแบบว่ายังไม่เปิดตัวเพราะว่าจริงๆอ่ะวาร์ดอ่ะจริงๆอยากจะเปิดตัวเป็นในรูปแบบแบบว่า anti-hero แบบจริงจังเลยทำแบบโหชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยแต่ว่าเราลองมาคิดดูแล้วถ้าทำแบบนั้นเนี่ยรอบเดียวนะมันมารอบเดียวแล้วพอกลิบปุ๊บจบเลยนะ
ใช่
เราก็เลยแบบเฮ้ยเราถนัดอยู่แล้วไง parody เราสายปั่นอยู่แล้วเราอยากทำปั่นเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราเห็นหนังหมาเว้ยเฮ้ยหนังหมา
ก๊อปแม่งดีกว่า
ก๊อปแม่งดีกว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไงวะจริงๆเราไปดูหลาย production นะผมนี่พอทำวาร์ปปุ๊บเนี่ยหลายๆช่องนี่เข้ามาบอกแล้ว collab ไหมพี่ถ่ายด้วยกันไหมพี่
อุ้ย
แต่ผมว่าแบบว่า
เล่นตัวหน่อย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ยอย่าพึ่งอะไรเงี้ยแบบใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ย
อันนี้เมื่อกี้คือเล่นตัวไม่หาเดี๋ยวดูเนี่ย
ไม่หาเล่นตัวเล่นยังไง
เล่นตัวยังไง
เล่นตัวเล่นยังไง นี่เล่นตัว เล่นตัว
ดีเฮ้ยมันมาหาเนี่ย
ดีไม่เล่นของตัวเองนะเมื่อกี้เล่นของตัวเองเล่นยังไงอ่ะโชว์กล้อง เนี่ยเล่นว่าว
เอางี้เราคิดยังไงเอานางหมาไปทำแบบนั้นเอานางหมาไปล้มไอ้พาวเดอร์ไม่เห็นล้มอ่ะ
มันเสียเกียรติ
หนังหมาของคุณมันโหดอยู่แล้วไงถ้าเรามาโหดอีกเดี๋ยวมันจะขัดธีมกันไงก็อยากให้แบบว่ามาแนวน่ารักเป็น fan service เล็กๆ
โอเคมีแบบขอลายเซ็นไหมอะไร
ขอลายเซ็นนะ
มีขอลายเซ็นไหม
เฮ้ยนี่มีกล่องมีกล่องมาด้วย เดี๋ยวผมยื่นเอาใหม่
เอาใหม่
เดี๋ยวเซ็นให้หน่อยนะเซ็นให้หน่อยเซ็นให้หน่อย
โอเคโอเคอันนี้กล่องมาถอดนะเขียนข้างหลัง
อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่ากล่องนี้เนี่ยซื้อได้นะ
ซื้อได้
ที่ไหนบอกไปก่อน
แบบว่าติดต่อสั่งซื้อในเพจ B Hero Production หรือว่าวาเซอร์ฮีโร่ได้
ราคา
187 บาทจัดส่งฟรี
ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นโค้ดโฟฟันจะลดให้
เป็นโค้ดโฟฟันมันจะมีส่วนลดประมาณ80 บาท
จริงเหรอ
อันนี้พูดจริง
ขนาด
แต่ว่า80 บาทนี่ต้องแชร์คลิปด้วยนะแล้วก็ได้แค่5คนนะได้แค่5คนนะ
อันนี้จริงวะเนี่ย
ไปเคลียร์กับบีฮีโร่เองไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ให้5คน
ให้5คนส่วนลด80 บาท
ในนี้เป็นไรในนี้คืออะไร
ในนี้เนี่ยจะเป็นบรรจุไปด้วยวาสคอตนะมีวาสคอตแล้วก็มีคู่มืออันนี้ของจริงนี่จะเป็นแบบว่าพอใส่แล้วเนี่ยในเนื้อเรื่อง
นี่เลย
มันมีสัญญาณุภาพมากมายแล้วเวลาแบบเปิดไฟสีฟ้านะมันจะเรืองแสง187 บาทเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าได้โค้ดโฟวันจะเหลือเท่าไหร่
107 บาท
ให้50 ท่าน
ได้5คน
5 ท่านนะ5 คนนะ
5 ท่านแต่ราคานี้ไม่แพงแล้ว
ไม่แพงแล้ว
เพราะว่ามันเป็นสายมูเตลูไงนี่เป็นไงลายเซ็นผมเนี่ยสวยมาก
ดูครับเฮ้ยเอาเดี๋ยว
เป็นไง
ดีดีดี
ไอ้เหี้ยปาเต้น
ปาเต้น นี่คุณล้อเลียนเหรอเนี่ยให้ปาเต้นนี่มาคอมเมนต์เลยบอกว่า
กูล้อเลียนหลายคลิปแล้ว ไม่เห็นเขามาทักกันดีเลยเฮ้ยตอนนี้วานเขากลับมาแล้วเอามาเดี๋ยวพบกับ
Was the hero
ไม่แปลงร่างแปลงร่างต้องแปลงร่าง
แปลงร่างโชว์แปลงร่างโชว์ไป
แปลงร่างแปลงร่าง
ทำท่าโชว์ทำท่าโชว์ทำท่า
ยังไง
ทำท่าโชว์ไป
แปลงร่าง
โชว์ไปโชว์ไปโชว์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 
วัต
วัตา
ขอบคุณมากครับ ครับเชิญที่หลังฉากนะครับ
เอามาแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ไว้อีกทีนึง
ได้
ขอจบตรง CEO ก่อน
มา
ได้ข่าวว่าเป็นมีน้องคนหนึ่งบอกว่าเขานี่อกหักเลิกกับแฟนมาหลายรอบแล้วเขามาปรึกษาคุณเนี่ย แล้วคุณก็ไปด่าน้องเขาแต่ว่าเรานี่เป็นที่ปรึกษา
แบบว่าทุกเรื่องนะเขาจะโทรมาหาผม
เราเคยเป็นหมาไหม
โอ้โห บอกเลยว่าหนังหมาว่ะ เพราะว่าเราเนี่ยช่วยเขาทุกวินาทีเลยนะ
แต่เขาไม่เคยช่วยเราเลย จริงป่ะ
จริง นี่รู้จักกับผมมา5 ปีล่าสุดนี่จะไปจัดกิจกรรม ไม่มีลำโพงใช้โทรมาพี่ ผมเนี่ยจะซื้อลำโพงไปจัดงานเนี่ยผมตังค์ไม่พอพี่ช่วยออกสัก100ก็ยังดีมันขายตังค์ผม100นะรู้จักมันมา5 ปีมันยังไม่เคยเลี้ยงข้าวผมเลยนะ
5 ปีไม่เคยเลี้ยงข้าวเอายังไงต่อยังไงต่อพี่ไม่ได้สุมไฟใส่นะพี่พยายามเคลียร์ไงเพราะว่าน้องเวฟเนี่ยอาจจะเคืองน้องมักอยู่
เขาเนี่ยบอกว่าแบบว่าลำโพงเนี่ยพี่ต้องช่วยหารไม่หารไม่เป็นไรแต่มันพูดมาอย่างเงี้ยสัก100ก็ยังดีมันขอเลย
โอเค
มันขอเลยตอนแรกเนี่ยมันบอกลำโพง 5,500 แต่ย้อนกลับไปตอนกิจกรรมวันนั้น มันบอกลำโพงที่ใช้อยู่เนี่ยมันดังไม่พอ มันเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวควักตังค์เลยวิ่งไปซื้อที่มาบุญครอง 4,500 มันบอกไปลองเปิดในห้างแล้วดัง แต่มันลืมคิดไปว่าที่กลางแจ้ง
ไม่ดัง
มันไม่พอไง มันก็ซื้อมาแล้วบอกพี่แม่งเบากว่าเดิมเสียตังค่าโง่ 4,500 ไม่ปรึกษานี่ นี่ก็บอกมึงหนักแล้วไปนะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่เจ็บแค้นไงไอ้เรื่องที่เจ็บแค้นก็คือน้องเขาอกหักมา
ใช่
แล้วคุณก็ไปดึงหมอยตัวเองไปให้น้องเขา
มันเป็นพลังอัตลักษณ์ที่แบบส่งต่อกันได้เขาต้องร่ำเรียนวิชาเขาเรียกว่าวิชามหาเทพ
คือเขาไงคืออมหรือเอาไปกินเลย
พอหยิบขึ้นมาใช่ไหมแล้วโอ้ได้พลังแล้วแล้วก็กำมาไว้กำไว้แล้ววางที่ตรงหัวนอนพอวางตรงหัวนอนเสร็จปุ๊บชีวิตเขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างมีแบบมีผู้หญิงมาทักมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่เชื่อต้องเชื่อน้องผมคนหนึ่งนี่น้องเขาบอกว่าพี่ผมอยากจีบหญิงเป็น
อ๋อโอเค
สอนผมหน่อย
อันนี้คือเทคนิคการจีบหญิงนะมา
ผมดึงขนตัวเองขึ้นมาเลยเส้นหนึ่ง
เฮ้ย
แบบ เอาไปแล้วกำไว้ แล้วเอาไปวางที่หัวนอน
โอเค
แล้วค่อยเริ่ม
เดี๋ยวก่อนน้องมาคิดว่าเราเพี้ยนไหม
ถ้าสมมติว่าผมเพี้ยนมันก็น่าจะหนักกว่าผม คือไอเนี้ยมันเป็นเรื่องเล่านี่ไม่ใช่น้องมาร์คแต่เป็นน้องผมอีกคนหนึ่งพอน้องเอาไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นบอกว่าเนี่ยไม่สบายแบบขอไปนั่งเล่นที่บ้านได้ไหมแล้วพูดในแง่ผู้หญิงแบบว่าถ้าสมมุติว่าให้เราไปบ้านก็ต้องแบบเตรียมใจแล้วแบบว่าเอ้ยเขาก็ต้องแบบมีโอกาสแล้วใช่ป่ะเขาบอกมาได้ใจเขาก็แบบว่าเขาตั้งใจเลยไปไปมาตอนกลางคืนปุ๊บ ขอเซตยอสูตรต่อ สี่หม้อสองห่อใส่ไข่ได้ไหม
โอเค
แล้วผู้หญิงเขาก็แบบทำท่าทีแบบเฉยๆแล้วก็พูดว่าอยากทำอะไรก็ทำ จากนั้นปุ๊บน้องผมคิดในใจมันยอม
ยอมแน่นอน
มันยอมแน่
เฮ้ยเราได้
อภินิหารแบบพี่เวฟมาแน่
อภินิหารหมอยทองคำ
ล้วงเลย แบบนัวเลย
โอ้โหเรียบร้อย
ใส่ยับ
คืนนั้นเป็นไง
น้องผมนี่คือสบายตัววันรุ่งขึ้นหลังแยกจากน้องคนนั้นไป น้องนั้นโพสต์ทวิตเตอร์
ว่า
บอกว่าเนี่ยระวังคนนี้ไว้นะคนนี้นี่ข่มขืนเรา
โอเค
เรียบร้อยนี่เรื่องจริงนะถึงขั้นแบบขึ้นโรงพักกันเลย
ใช่เอาเรื่องน้องมาร์คดีกว่า
เรื่องน้อง
มาร์คเพราะเราจะโฟนอินหาน้องมาร์คเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นเรื่องนี้ว่าเขาด่ากันจริงหรือเปล่าโกรธไหมเป็นโทรธรรมดานะสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับนี่น้องมาร์คใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Movie Dog Talk Talk นะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
น้องอันนี้ต้องพูดเลยว่าน้องเวฟเนี่ยเขาบอกว่าน้องอ่ะไปด่าเขาก่อนไปด่าว่าน้องเวฟว่าพี่เลอะเลือนแล้วสติสตางค์ไปหมดแล้วเพี้ยนแล้ว
เพี้ยน
น้องด่าเขาจริงหรือเปล่าน้องด่าเขาจริงหรือเปล่า
อันนี้ผมต้องขอพูดตามตัวผมไม่ได้ด่านะครับ
เอาจริงเหรอเอาแล้วคุณโกหกกันดิ
ไม่จริงไม่จริงมันด่าผม มันด่าผมว่าทำว้าทำไม
ไหนครับผมไปด่าคุณตอนไหน
มันด่าว่าทำว้าทำไม
เฮ้ยพี่ไม่อันนี้พี่ไม่ใส่ไฟนะ
ไม่
พี่ไม่รู้เรื่องนะถ้าเกิดว่าน้องมาร์คเปิดคลิปเนี่ยน้องเวฟเนี่ยพูดเลยว่ามาร์คมันด่าแต่ผมด่าแต่ผมเนี่ยเอาลำโพงเนี่ย ลำโพงราคา100 บาทเนี่ยอะไรก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าลำโพงอ่ะ
อ๋อเรื่องขอตังค์ไปซื้อลำโพงเนี่ยผมขอจริงครับผมแต่ว่า
ขอจริง เขาบอกว่าน้องมาร์คเนี่ยเป็นคนเรียกน้องเวฟว่าตุ้ยจริงเปล่า
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
แล้วไปเรียกเขาทำไมตุ้ยเนี่ย
เขาทำไมเขาชื่อเวฟ
เอาลองถามท่านผู้ชมที่บ้านดูก็ได้ครับผมดูถ้าคุณแบบคุณไม่รู้จักเขาแล้วคุณไปเจอหน้าเขาครั้งแรกคุณคิดว่าเขาชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่ออะไรอ๋อนี่คือเดาว่าชื่อตุ้ย ตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยผมก็เลยแบบผมก็เลยเรียกเขาว่าตุ้ยครับผม
น้องมาร์ครู้ไหมว่าเขาโกรธมากเขาโกรธในใจมากนี่เล่าในรายการบอกว่าน้องมาร์คไม่น่าเรียกตุ้ยเลยเพราะคนก็เรียกตุ้ยกันหมดน้องมาร์คคิดยังไงจะขอโทษเขาไหม
อันนี้ในส่วนที่ผมขอชี้แจงนะครับเพราะจริงๆแล้วเขาผมเป็นคนที่เรียกตุ้ยคนแรกก็จริงครับผมคนที่เอาไปสานต่อเนี่ยไม่ใช่ผมนะครับผมแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าพี่ตุ้ยหรือพี่เวฟไม่สบายใจเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าหน้าเขาตุ้ยจริงครับผม
แต่ได้ข่าวว่าน้องมาร์คเนี่ยอกหักเนี่ยมาทีไรก็ต้องมาหาน้องเวฟตลอด
อันนี้เรื่องจริงครับผม ผมเศร้าเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะไปร้องไห้แงๆใส่พี่เวฟนะ
อ๋อใช่เห็นได้ข่าวน้องมาร์คเนี่ยเลิกกับแฟนเก่าแล้วกลับไปคบกับแฟนเก่าอีกทำให้น้องเวฟบอกกูเป็นหมาหรือไง
หอนได้แล้ว
หอนได้แล้วเอาหอนให้ดูหน่อย
หอน
เอา
ด่าไม่ได้
เดี๋ยวมันทะเลาะนี่นะ มันทักมาด่านะบอกว่าเนี่ยมึงทำให้กูดูแย่ มึงทำคลิปอย่างเงี้ยให้กูดูแย่
ตอนน้องมาร์คอกหักมาเนี่ยเรียกว่าน้องเวฟเนี่ยฟักหมอยตัวเองเนี่ยให้น้องมาร์คจริงเปล่า
มันเป็นไงพี่มันเป็นข่าวลือหรือมันไงพี่ชี้แจงไว้
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะให้แบบ item ลับให้เขาตอนนั้นเนี่ยผมบอกว่าเอางี้มึงเอาขนกูไป แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นแต่มันก็ไม่เชื่อมันไปซื้อไพ่ยิปซีมันบอกว่าเนี่ยผมอยากซื้อไพ่มาดูดวงตัวเองแต่มันลืมคิดไปว่าไพ่ยิปซีดูดวงตัวเองไม่ได้แล้วมันก็ไปแล้วหนักไปดูดวงอีกมันก็ไปเชื่อหมอดู มันกลับไป เละ เลิกอะไรอีกแล้วนี่ถึงขั้นว่าผมบอกว่าอ่ะงั้นเอางี้เลยมึงเอาวาสคอตกูไปใส่เดือนหนึ่งมีคนคุยแน่นอน
ไม่แล้วหมอยอ่ะ
หมอยมันบอกว่ามันไม่ใช้แล้วมันไม่เชื่อ เพราะว่ามันอยากได้คนเก่า
ใช่
มันไม่อยากได้คนใหม่
ถ้าเกิดได้หมอยน้องเวฟไปเนี่ยคือจะได้คนใหม่ก็เลยต้องเอาหมอยตัวเองให้ไป
ตัดสินใจเลย
กี่เส้น
ไอ้นี่น่าจะเป็นลังนั่นแหละเพราะว่ามันเอาไปใช้นี่มันมั่วซั่วมาก
กูคุยอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคนะสรุปว่าเรื่องนี้ใครผิดใครถูกเนี่ย
ผมให้สังคมตัดสินแล้วกัน
เดี๋ยวให้สังคมตัดสินนะ
สังคมนะ
ถ้าเกิดว่าน้องเวฟถูกกดหนึ่งถ้าเกิดน้องมักผิดกดสอง โอเคนะ โอเคนะครับ
ผมจะโดนนอกจอเนี่ยผมจะโดนนอกจอเนี่ยผมยิงเมียเก่าพี่เวฟด้วยไม่ได้เจ้ากันเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันโอเคก็จบของน้องเวฟไปแล้วแต่ว่าได้ข่าวว่าเรามีของวัดตอนนี้ทุกคนอย่าเล่นกับเขาเยอะนะเขาเป็นคนจริงจังนะคุณไปเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่
โอเคนะเดี๋ยวเชิญวัดเลยฮะ
โอเควัดมา
วางโป๊ะ
น้องโป๊ะมาเว้ย
ปุ้ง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 
สวัสดีครับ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 
อะไร